รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามข่าวสารในช่วงของสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีลายไทย HD กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับวันนี้ครับรัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญของอาหารไทยโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติจับมือกับภาคเอกชนเพื่อผลักดันและก็มุ่งเน้นสร้างนวัตกรรมอาหารผลักดันนโยบายครัวไทยสู่ตลาดโลก รัฐบาลได้ให้ความสำคัญเรื่องการส่งออกอาหารไทยโดยได้กำหนดให้มีนโยบายกระตุ้นอุตสาหกรรมอาหารไทยอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะนโยบายครัวไทยสู่ตลาดโลกซึ่งสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือว่าวช.ได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยแผนงานโครงการวิจัยครัวไทยสู่ตลาดโลกตั้งแต่ปี 2560 ซึ่งเป็นโครงการที่ตอบสนองนโยบายและเป้าหมายของรัฐบาลที่เกิดจากแนวคิดทำอย่างไรให้อาหารไทยเป็นอาหารจานโปรดของทั่วโลกแต่การที่จะก้าวไปเป็นครัวไทยตลาดโลกได้นั้นจำเป็นต้องแก้ปัญหารสชาติที่ผิดเพี้ยนของอาหารไทยในต่างประเทศทั่วโลกและหาวิธีการสร้างการรับรู้ที่ถูกต้องจึงได้มุ่งเน้นรสชาติแท้ของอาหารไทยโดยการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ภาคเอกชนนำไปผลิตจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศและหากลยุทธ์การตลาดในการเปิดร้านอาหารไทยในต่างประเทศตลอดจนการร่วมมือกับเครือข่ายในการจัดกิจกรรมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆจึงได้มีการจัดการสัมมนาเผยแพร่ผลงานโครงการวิจัยครัวไทยสู่ตลาดโลกเพื่อนำผลงานการวิจัยมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และถ่ายทอดองค์ความรู้ตำรับอาหารไทยและผลิตภัณฑ์เพื่อผลักดันผลงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์ณโรงแรมเซ็นทราแกรนด์ เซ็นทรัลลาดพร้าวกรุงเทพมหานครโดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไลผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมลงนามบันทึกข้อตกลงการถ่ายทอดเทคโนโลยีผลงานวิจัยระหว่างสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกับบริษัทเอกชน2รายได้แก่ห้างหุ้นส่วนจำกัดน้ำพริกแม่สีและสวนนงนุชพัทยา
ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.เนี่ย ดำเนินการโครงการที่เป็นชุดโครงการวิจัยขนาดใหญ่ เรียกว่าครัวไทยสู่ตลาดโลกนะครับโครงการนี้เป็นโครงการสำคัญเพราะทุกท่านทราบดีอยู่แล้วว่าอาหารไทยเป็นอาหารที่เป็นที่นิยมของทั่วโลกแล้วก็ทั้งสร้างความเอกลักษณ์ของความเป็นไทยแล้วก็สร้างรายได้ให้แก่ประเทศ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยอาหารไทยมีมูลค่าส่งออก 1.1 ล้านล้านบาทซึ่งถือว่ามีขนาดใหญ่มากนะครับ เพื่อที่จะทำให้อาหารไทยมีความโดดเด่นซึ่งก็มีความโดดเด่นอยู่แล้วเนี่ยคงความโดดเด่นต่อไป ทางด้านการวิจัยได้รับคำถามจากผู้ประกอบการ แล้วก็จากตลาดเนี่ยอยู่หลายอย่างด้วยกัน โดยเฉพาะเวลาที่จะขยายอาหารไทยไปสู่ตลาดโลก ปัญหาที่สำคัญนะครับก็คือว่ารสชาติของอาหารไทยเนี่ยก็แปรเปลี่ยนไป เนื่องจากว่าวัตถุดิบที่ใช้สูตรอาหารที่ใช้เนี่ยก็มีความแตกต่างไป เวลาที่อยู่ต่างประเทศ บางครั้งก็จะหาวัตถุดิบที่ยาก ดังนั้นก็รสชาติก็เพี้ยนไป ในขณะเดียวกันทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าพ่อครัวแม่ครัวไทยก็หายาก ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ไปในต่างประเทศ ก็มีชาวต่างชาติทำอาหารไทยรสชาติก็เพี้ยนไปนั้นโครงการครัวไทยสู่ตลาดโลกมีเป้าหมายสำคัญอยู่หลายเป้าหมายนะครับ หนึ่งในเป้าหมายนั้นคือทำอย่างไรให้เกิดรสชาติของความเป็นอาหารไทยแท้ อาหารไทยแท้ก็ดำเนินการตั้งแต่ให้มี ส่วนประกอบต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเป็นส่วนประกอบที่เป็นส่วนประกอบอาหารไทยนะครับ ขณะเดียวกันก็ต้องมีกรรมวิธีและวิธีการปรุงที่ดี โครงการครัวไทยสู่ตลาดโลกทางวช.ได้มอบให้ทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพเป็นผู้ขับเคลื่อนโครงการหลักนะครับ ผลสำเร็จที่ดำเนินการมาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะได้พัฒนาสูตรอาหาร โดยเฉพาะสูตรที่เป็นเรียกว่าน้ำซอสปรุงรสต่างๆ เพื่อที่จะทำให้เมื่อไปปรุงแล้วเนี่ยคงความเป็นอาหารไทย ที่มีรสชาติที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็เป็นรสชาติที่เรียกว่าไทยแท้นะครับ
และนอกจากอาหารที่น่ารับประทานแบบนี้ครับต้องมาจากวัตถุดิบที่ดีนั่นเอง และก็ในส่วนของภาคการเกษตรก็ได้มีการจัดงานนวัตกรรมเกษตรแห่งเอเชีย นางลัดดามงคลชัยวิวัฒน์ประธานกรรมการบริหารบริษัท Global Exhibition and Convention Service จำกัด และรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐฐาโพธาภรณ์คณบดีคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ลงนามความร่วมมือจัดงาน Agri Inno Asia 2019 งานนวัตกรรมเกษตรแห่งเอเชีย เพื่อแสดงศักยภาพและความพร้อมของประเทศไทย ในการเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมและเทคโนโลยีเกษตรแห่งเอเชีย ท่ามกลางสักขีพยาน สถานเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ประจำประเทศไทย สมาคมผู้ค้าอุปกรณ์การเลี้ยงสัตว์ไทย และบริษัทเทวดาขอบจำกัดโดยงานในครั้งนี้เป็นการผลักดันภาคการเกษตรกรรมด้วยนวัตกรรมให้เกษตรกรมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นทั้งในแง่คุณภาพและปริมาณรวมทั้งต้นทุนการผลิตลดลงสร้างผลกำไรได้มากขึ้นในขณะเดียวกันเป็นการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอาหารของไทยให้สามารถเติบโตในตลาดโลกได้อย่างยั่งยืนสำหรับผู้ที่สนใจเข้าร่วมออกร้านหรือเข้าร่วมชมงานได้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 026 3583 ครับเรียกได้ว่านะครับเป็นอีกหนึ่งนะครับบทบาทและก็สิ่งสำคัญมากๆที่ภาคเกษตรนั้นจะได้จับมือร่วมกันในการพัฒนาเกษตรของไทยนั้นให้ยั่งยืนต่อไปครับอีกหนึ่งเรื่องราวครับเป็นโครงการดีๆสำหรับเด็กๆเยาวชนโดยโครงการนี้ชื่อว่าโครงการสร้างค่านิยมและเครือข่ายผู้บริโภคผลไม้แก่เยาวชน Fruit to School กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินโครงการสร้างค่านิยมและเครือข่ายผู้บริโภคผลไม้แก่เยาวชนเพื่อกระตุ้นให้เยาวชนเล็งเห็นคุณค่าการบริโภคผลไม้ไทยทั้งในด้านความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศและคุณค่าทางโภชนาการต่อผู้บริโภคโดยจัดโครงการสร้างค่านิยมและเครือข่ายผู้บริโภคผลไม้แก่เยาวชน Fruit to School ด้วยความตระหนักถึงความสำคัญของการเรียนรู้และปลูกฝังให้เยาวชนได้มีค่านิยมเกี่ยวกับผลไม้ที่ดี กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์จึงได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากหลากหลายโรงเรียนทั่วประเทศไทยอาทิโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่โรงเรียนสุรนารีวิทยาจังหวัดนครราชสีมาโรงเรียนชลประทานวิทยาจังหวัดนนทบุรีและโรงเรียนหอวังจังหวัดกรุงเทพมหานครโดยได้มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้แก่นักเรียนด้วยการใช้การเรียนด้วยการเล่นให้เยาวชนได้เรียนรู้จากการเล่นสนุกในฐานกิจกรรมและได้ทดลองชิมผลไม้แปรรูปและผลไม้สดตามฤดูกาลรวมถึงมีการจดจำคำศัพท์และประโยชน์ของผลไม้ต่างๆจากการเล่นเกมและความบันเทิงจากมินิคอนเสิร์ตจากนักแสดงชื่อดังมาร์คศิวัฒน์จำลองกุล
ค่ะก็กิจกรรมในวันนี้เนี่ยกรมการค้าภายในก็ มาจัดกิจกรรมเพื่อว่ารณรงค์การบริโภคผลไม้เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นหน้าผลไม้แล้วก็เราเนี่ยส่งเสริมในเรื่องของการบริโภคผลไม้ส่วนหนึ่งก็คือช่วยเหลือเกษตรกร เพื่อให้มีตลาดรองรับแล้วก็เราก็มีการจัดกิจกรรมหลากหลายนะคะตลาดเราก็พยายามส่งเสริมตลาดทั้งในวงกว้างแต่ระดับประเทศระดับภาคเราทำมาหมดแล้วนะคะจัดงาน แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าตัวเยาวชนเนี่ยก็ มีพลังในการบริโภคแล้วก็เห็นควรที่จะส่งเสริมเพราะว่าร่างกายเขาเนี่ยควรจะได้รับสิ่งที่มีประโยชน์นะคะการบริโภคผลไม้เนี่ยค่านิยมเนี่ยหลังๆเนี่ยเด็ก นิยมบริโภคผลไม้น้อยน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเด็กๆเนี่ยรู้ว่าผลไม้เนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะแล้วก็รณรงค์ส่งเสริมนิยมบริโภคผลไม้กันมากขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ทั้งตัวเขาเองนะคะสุขภาพเขาแล้วก็เรื่องของตลาดรองรับด้วยที่เราจะดูแลเกษตรกรนะคะ เด็กๆตื่นตัวกันนะคะว่าการบริโภคผลไม้เนี่ยมีประโยชน์ยังไงแล้วก็กิจกรรมของเราเนี่ยก็มีความสนุกสนานไม่ได้น่าเบื่อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะรู้ก็จะไปกระตุ้นจากตัวเขาเองด้วยจาก คนรอบข้างพ่อแม่เพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเกิดประโยชน์โดยภาพรวมเลยค่ะ
ข่าวและช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารกันต่อในสวัสดีสถานีข่าวครับ
สวัสดีทุกนาทีมีรางวัล ร่วมโหวตเพลงลูกทุ่งที่คุณชื่นชอบ พร้อมเหตุผลที่น่าประทับใจ แล้วโทรเข้ามาที่ 022456220 ผู้ร่วมโหวตรับรางวัล พร้อมบัตรร้องคาราโอเกะ 1 ชั่วโมง จาก Blue O Rhythm and Bowl สัปดาห์ละ 10 รางวัล อย่าลืมโทรเข้ามาร่วมสนุกกันนะคะ
กลับมาติดตามข่าวสารกันต่อในช่วงนี้ครับสำหรับสวัสดีสถานีข่าวครับนอกจากภาคธุรกิจในด้านค้าปลีกนั้นเติบโตมากขึ้นในปัจจุบันนี้ในส่วนของตู้จัดจำหน่ายเครื่องอัตโนมัติก็ได้รับความสนใจมากขึ้นเช่นเดียวกันและวันนี้ได้มีการจัดงานแสดงสินค้าเครื่องอำนวยความสะดวกและเครื่องจัดจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติอย่างยิ่งใหญ่แห่งปีครับ เนื่องด้วยปัจจุบันการตอบรับอุตสาหกรรมค้าปลีกไทยเติบโตชี้ยอดศูนย์การค้าเพิ่มขึ้นถึง 2,000 แห่งในปี 2020 กลุ่มธุรกิจจีนนำโดยสมาคมอาเซียนแปซิฟิกเวนดิ้งบริษัทกวางตงแกรนเดอร์เอ็กซิบิชันกรุ๊ปและบริษัทคอมพาร์ตเอ็กซิบิชันจำกัดเตรียมจัดงานแสดงสินค้าเจรจาธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องอำนวยความสะดวกและเครื่องจัดจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติแห่งอาเซียนกรุงเทพ 2019 งานเดียวที่รวบรวมแบรนด์ชั้นนำกว่า 200 รายจากนานาชาติมาจัดแสดงสินค้านวัตกรรมบริการด้านเทคโนโลยีเกี่ยวเนื่องกับการค้าปลีกที่ทันสมัยตอบโจทย์ลูกค้ายุคดิจิทัลที่ต้องการความสะดวกรวดเร็วกำหนดจัดงานขึ้นในระหว่างวันที่ 19-20 กันยายน 2562 ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีคาดว่างานในครั้งนี้จะมีผลตอบรับที่ดีมีผู้ร่วมเจรจาธุรกิจจากทั่วทุกภูมิภาคกว่าหมื่นคน
งาน Vending Asia เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นงานซึ่ง น่าสนใจเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าจริงๆแล้วเนี่ยโลกในยุคต่อไปเนี่ย vending machine เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่มาจากประเทศจีน เนื่องจากอะไรเนื่องจากหนึ่งเขาเป็นประเทศซึ่งมีการพัฒนาเทคโนโลยีเร็ว สองก็คือราคาตู้ไม่แพง ราคาเทคโนโลยีไม่แพง นะครับสามก็คือว่าเราจะได้ลักษณะของโมเดลตู้ใหม่ๆทุกปีนะครับ อย่างเช่นปีนี้ที่ผมไปดูของเขาที่เมืองจีนเนี่ยเขาจะมีตู้ไอติม นะครับ ตู้ทำเบนโตะร้อนๆซึ่งของพวกนี้เนี่ยเราจะมาโชว์ในงาน เวนเอเชียนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องการให้ลูกค้ารู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันง่ายขนาดไหน แล้วก็ สิ่งที่เราอาจจะไม่ได้เอามา เพราะว่ามันต้องลิงก์กับเรื่องของธนาคารก็คือเรื่อง face recognition ก็คือใช้หน้าเนี่ยเข้าไปปั๊บ มันก็จะถ่ายรูปเราเลย แล้วมันก็บอกว่าไอ้คนเนี้ย ใช้ Alipay แล้วมันก็จะตัดเงิน แต่ตอนนี้เนี่ยแต่ที่เมืองจีนเนี่ยคือเขาลักษณะเหมือนกับว่าคุณต้องผูกบัญชีกับ Alipay ก่อน แต่เมืองไทยมันไม่มีบัญชีให้ผูกไง มันก็เลยทำไม่ได้ แต่ถามว่าเทคโนโลยีอันนี้ยังไงน่าสนใจ อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งก็คือเรื่อง unman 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 ก็คือ shop ที่ไม่ต้องใช้คน คือเข้าไปเนี่ยในห้องห้องหนึ่งเนี่ยมันจะมีตู้เยอะแยะเลย แล้วก็มันก็จะมีเซ็นเซอร์ แล้วมันก็จะ ขายของโดยที่คุณหยิบของไปแล้วมันก็ตัดบาร์โค้ด QR ของคุณไปเรียบร้อยเลย อันนั้นเนี่ยก็คงต้องรอ next generation
เดี๋ยวว่าใครสนใจนะครับก็สามารถไปได้ในวันเวลาดังกล่าวนั่นเองครับมาอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับเป็นเรื่องราวที่เยาวชนไทยหรือว่าคนไทยเองมีไอเดียดีๆในการสร้างสรรค์ขึ้นมาในโครงการนี้ครับ Farmhouse Happy ปังปัง 2019 ที่อิงกระแสการรักโลกด้วย เรียกว่ายิ่งใหญ่สมการรอคอยกับงานแฟชั่นโชว์ฟาร์มเฮาส์แฟชั่นแฮปปี้ปังปัง 2019 รอบชิงชนะเลิศที่เพิ่งจบไปสร้างสีสันแหวกแนวให้กับงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ 23 ณ ไบเทคบางนา ชิงเงินรางวัลกว่า 100,000 บาท กับผู้เข้าแข่งขัน 28 ทีม นำทัพมาประชันไอเดียสร้างสรรค์แบบไม่มีใครยอมใคร โดยบรรยากาศในงานเต็มไปด้วยความสนุกสนานคึกคัก เรียกเสียงฮือฮาไม่หยุดกับมุกเด็ดๆ ใส่ไม่ยั้งจาก 3 commentator อย่างลูกจันจันจิราจันโฉม มิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส ปี 2545 ดีเจนุ้ยธนวัฒน์ประสิทธิสมพร ตั๊กสิริพรอยู่ยอด โดยผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศคือ หมายเลข 27 ทีมฮีโนสได้รับเงินรางวัล 50,000 บาท ออกแบบโดยนายสหพลพัชระอุ่นทายา อายุ 20 ปี นักศึกษาคณะสถาปัตยกรรม สาขาการออกแบบมหาวิทยาลัยขอนแก่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคะแนนเท่ากัน 2 ทีมคือ หมายเลข 9 ทีม 9 ล้อ 9 และหมายเลข 23 ทีมโฟนิก ได้รับเงินรางวัลทีมละ 30,000 บาท ส่วนทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 คือ เด็กหญิงภริษาพลอยไพริน หรือว่าน้องยี่หวาหมายเลข 11 สาวน้อยวัยเพียง 11 ปีจากทีมซุปเปอร์สตาร์ฟาร์มเฮาส์ by ปาริสา ได้รับเงินรางวัล 15,000 บาททั้งนี้การต่อยอดกิจกรรมนั้นทางฟาร์มเฮาส์จะนำชุดที่ได้รับรางวัลไปจัดแสดงตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำเพื่อรณรงค์ให้ผู้คนตระหนักถึงการรีไซเคิลในวงกว้างต่อไป โดยงานในครั้งนี้ยังได้ร่วมพูดคุยเคล็ดลับสุขภาพดีและเมนูปังๆอร่อยได้ประโยชน์กับนักแสดงสาวอ้อมพิยดาที่มาพร้อมกับการสาธิตเมนูแฮมชีสมะเขือเทศผักโขมเทคนิคการเลือกใช้ขนมปังและเมนูพิเศษเอาใจลูกน้อยพร้อมโมเมนต์เรียกเสียงกรี๊ดกับมินิคอนเสิร์ตสุดพิเศษจากตู่ภพธรที่ขนเพลงดังมาโชว์ลีลาถึง4เพลงโดยมีผู้เข้าประกวด10ทีมสุดท้ายร่วมเดินแฟชั่นโชว์อีกด้วย ปิดท้ายในช่วงนี้ของสวัสดีสถานีข่าวครับไปติดตามเรื่องราวนะครับเบื้องหลัง MV มันๆนะครับจากการดาอาสยามใน MV เพลงใหม่หมากับควายครับ การดาอาสยามเจ้าแม่เพลงแรงเอาใจหญิงแกร่งยุคนี้ที่มาพร้อมเพลงใหม่จากสังกัดอาสยามเพลงหมากับควายที่วันนี้เจ้าตัวลงเล่น MV เองพร้อมถ่ายทอดอารมณ์ขั้นสุดกับแนวเพลงที่ขยับกระชับจังหวะขึ้นมาจะสนุกสนานและน่าฟังขนาดไหนวันนี้ทีมข่าวสวัสดีมีเบื้องหลังมาฝากกันครับ
เหมือนกัน ตรงนั้นได้ยังเฟิร์น
เราต้องถือ
ไม่มันช็อตมันโอเคพร้อม
ครับ ไม่ครับ เสียบไม่ได้ครับ
พอไอตอนที่ช่วยกันอ่ะค่อยมองทางนี้เขา นะจะได้เห็นโอเค
ค่ะวันนี้นะคะการดาก็มาถ่ายนะคะมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่นะคะหมากับควายค่ะ
อืม
ซึ่งเป็นเพลงเร็วนะคะหลายๆคนอยากจะให้
อืม
ออกเพลงเร็วออกมาบ้างนี่แหละค่ะจัดให้ตามคำขอเชื่อได้ว่าหลายๆคนน่าจะชื่นชอบ
อืมอันนี้ถือว่าเป็นเพลงเร็วเลยคือไม่เคยมีนะปกติเป็นเพลงช้า
เพลงเร็วและเพลงแรกในชีวิตค่ะที่เป็นเพลงเร็วนะคะก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจแฟนๆหรือเปล่าแต่ก็คาดหวังว่าทุกคนจะถูกใจนะคะเพราะว่าแสดงเองด้วย
อืม อืม อาแต่ยังคงจิกกัดอะไรเหมือนเดิม
ค่ะ จิกกัดเหมือนเดิมเอาง่ายๆคือด่าเลยแช่งเลย
เรื่องราวเป็นไงครับ อืมอืม
เรื่องราวคือหมากับควายเนี่ยเราเปรียบเสมือนผู้หญิงเนี่ยเป็นควายผู้หญิงเนี่ยหลายๆคนอยากให้ฉลาดขึ้นนะคะคือการที่เราจะไปมีแฟนหรือไปคบกับใครเราต้อง สืบประวัติเขาให้ได้ก่อนว่าเขามีแฟนหรือยังแต่บางคนรู้ว่าเขามีแฟนแล้วก็ยังเป็นควายให้เขาโง่
อืม
ไอ้เป็นควายโง่นะคะให้เขาหลอกอะไรอย่างเงี้ยก็ บอกไว้เลยว่า จะ ใครหลายๆคนเนี่ยจะชอบมากนะคะแล้วหมาเนี่ยก็เปรียบเสมือนผู้ชายคือเราไม่ได้ว่าหมาไม่ดี ทุกตัวนะคะแต่หมายถึงว่าเราเปรียบเปยผู้ชายบางคนที่เจ้าชู้คำไม่มีหางก็เอาก็คือผู้หญิงสวยเห็นผู้หญิงสวยหุ่นดีใครแบบว่ามาจิกตรงจิตตาก็เอาหมดก็เลยว่าหมากับควายอ่ะปล่อยให้ไปรักกันให้ตายเลยมันสมกันแล้วทั้งควายทั้งโง่แล้วก็เขาไม่มีหางก็เอาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหนี่
ไม่ได้รักเดียวใจเดียวอุ้ย inner มากค่ะเพราะว่าเกิดมาจากชีวิตจริง4บทเพลงแล้ว
inner แบบ โอ้
และหมดเวลาลงแล้วสำหรับสวัสดีสถานีข่าวในวันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ